สวัสดีครับตาอีทครับผมพาเที่ยวครับ
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวโอ้กินข้าวเที่ยงมาแต่วันนี้เจ๊
มาตะวันกินข้าวเที่ยง
อ๋อ คุณว่าก็เก็บผักมากว่าบ่ได้ขายรีบ มาก่อนแล้วมากินข้าวอยู่โอ้ยน่าอร่อยเนาะตำส้ม
ส้ม
ครับ พ่อค้าครับใจดี ด้านนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลา
บ่แม่น
ไก่ใต้น้ำโอ้ขอโทษขอโทษครับไก่ใต้น้ำ
บ่แม่นบ่แม่น
เออ โอ้นี่พวงไข่ใช่ไหมพี่
แม่น
ดูว่า
อันนี้ยวงไข่
ยวงไข่ครับ
อ่า
ชุดหนึ่ง ร้อยเดียวไม่แพงเลย
เดียว
ได้อย่างหลายเนาะโลกว่าวะพี่นะ
อันอันนี้โลฟาครับ
น่าโอ้โห
เพราะอันนี้ผสมเครื่องใน
ครับดูนี่อันนี้ผสมตับ
เออเครื่องใน
แถมตับให้ด้วย
เครื่องในเครื่องใน
เครื่องในเครื่องในโอ้พูดผิดครับ
อันนู้นล้วนล้วน
ครับอันนี้อันนี้พวงไข่ล้วนๆเลย
ล้วนล้วน แม่น
เนี่ยโหน่ากินมาก ต้ม แกงแกงต้มยำเนาะพี่เนาะ
แม่นตัวนี้ต้องต้มยำแซ่บ
ต้มยำแซ่บ ต้มแซ่บอร่อยมากนี่นะครับ ลาบไก่ ไก่ใต้น้ำอย่าลืมนะครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงสามทุ่มนะครับ ครับขอบคุณครับ